สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนกนะคะในห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะครูนกมีการทดลองสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยนะคะ จะเป็นการทดลองอะไร วันนี้นะคะครูนกเตรียมการทดลองมีชื่อว่า สนุกกับแรงตึงผิวค่ะ การทดลองของเราจะเป็นยังไงไปดูกันนะคะ
เทน้ำใส่แก้วลงไป โอ้ อุ๊ยอุ๊ย น้ำจะล้นแล้วเนี่ย แต่เอ๊ะ น้ำมันนูนๆโค้งๆ น้ำไม่ล้นออกมาได้ยังไงเนี่ย หรือว่ามันเป็นเพราะขอบโหลมันโค้งๆนะ จะเกี่ยวกันหรือเปล่า ไม่ล้นออกมาด้วย ไหนลองเติมไปอีกหน่อยนึงสิ ก็ยังไม่ล้นออกมา แต่สังเกตที่ปากขอบนะ มันโค้งๆแต่ไม่ล้นออกมา ต้องเป็นเพราะ ขอบโหลมัน เป็นรูปโค้งๆแน่ๆเลย ถ้างั้น เรามาลองเปลี่ยนขอบเป็นแบบอื่นๆดูบ้างดีกว่า เด็กๆว่าน้ำมันจะโค้งเหมือนกันไหมคะ น้ำก็โค้งๆนูนๆออกมาเหมือนกัน แต่ไม่ล้นออกมานอกภาชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขอบที่เป็นเหลี่ยมนะคะ หลายๆเหลี่ยมเลย น้ำก็ นูนขึ้นมาแต่ว่าไม่ล้นออกจากแก้ว ส่วนภาชนะที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม น้ำก็นูนขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ล้นออกจากภาชนะเหมือนกันนะคะ สุดท้าย อันนี้เป็นรูปทรงเหยือกนะคะ ซึ่ง มีน้ำนูนขึ้นมาจากภาชนะนะคะ แต่ว่าไม่ล้นออกนอกภาชนะ สงสัยไหมคะเนี่ยว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำมันถึงไม่ล้นออกมา
น้ำมันชอบเกาะตัวกัน รวมกลุ่มกัน เป็นเหมือนเพื่อนซี้กัน แน่นปึก เวลาเราเทน้ำเข้าไป เจ้าน้ำด้านบน มันก็จะพยายามเกาะกันไว้สุดพลัง ไม่ให้เพื่อนๆของมันเนี่ยไหลหกลงไป แบบนี้เขาเรียกว่าแรงตึงผิวของน้ำ
ว้าว สวยจังเลย กากเพชรลอยอยู่ด้านบนน้ำ มันไม่จมด้วยล่ะ สงสัยว่า กากเพชรเนี่ยต้องโดนน้ำยึดเกาะไว้แน่ๆเลย อุ๊ย น้ำเป็นวงๆเลย ดูสิ พอเอานิ้วจิ้มไปปุ๊บ น้ำก็เป็นวงๆ เป็นเพราะอะไรเนี่ย แล้วถ้าเราจะใช้ตัวช่วยพิเศษล่ะ ว้าว กากเพชรกระจายตัวออกจากกันเลย สวยจังเลย น้ำยาอันนี้ทำให้น้ำแยกตัวออกจากกันได้ แรงตึงผิวของน้ำก็หายไป เอ๊ะ น้ำวิเศษอันนี้คือน้ำอะไรกันนะ อ๋อ มันคือน้ำยาล้างจานนั่นเอง สรุปผลการทดลองนะคะ ก็คือในน้ำเนี่ยมันมีแรงตึงผิวนะคะ ที่มันจับตัวกันแน่นเลยนะคะ สังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากที่คุณครูเทน้ำนะคะ ลงไปในแก้ว มันปริ่มออกมาแต่ว่าไม่หกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจับตัวกันจนแน่นเลย แน่นจนมันทำให้สิ่งของบางชนิดเนี่ยลอยเหนือน้ำได้ไม่จมน้ำนะคะ เช่นอะไรบ้างอย่างวันนี้นะคะ ที่เราทำการทดลองกันก็คือกากเพชรนะคะ สามารถลอยเหนือน้ำได้นะคะ แล้วเด็กๆอาจจะลองนำสิ่งของอย่างอื่นมาลอยดูนะคะ ดูซิว่าอะไรลอยน้ำได้อะไรลอยน้ำไม่ได้นะคะ คุณนกยกตัวอย่างอีกสิ่งหนึ่งที่มันสามารถลอยน้ำได้นั่นคือพริกไทยนะคะ เด็กๆถ้าเกิดว่า กากเพชรที่ให้ไปเนี่ยมันหมดนะคะเด็กๆสามารถนำพริกไทยป่นเนี่ยมาลองเทก็ได้นะคะมันลอยเหนือน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะน้ำยาล้างจานค่ะน้ำยาล้างจานเนี่ยมันมีสารที่ช่วยให้แรงตึงผิวในน้ำเนี่ยหายไปนะคะเมื่อเราจิ้มไอ้น้ำยาล้างจานลงไปเนี่ย น้ำเนี่ยมันเลยกระจายตัวออกแตกตัวออกนั่นก็แปลว่าเจ้าน้ำยาล้างจานเนี่ยมันทำให้น้ำแตกตัวออกแรงตึงผิวหายไปนะคะเป็นยังไงคะเด็กๆเข้าใจไหมเอ่ยว่าผลการทดลองวันนี้จะเป็นยังไงเด็กๆลองไปต่อยอดใช้อย่างอื่นดูได้นะคะแล้วมาบอกคุณนกด้วยนะว่า ผลการทดลองที่เด็กๆทำเนี่ยมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือว่าลองนำสิ่งอื่นมาทำแล้วมันได้ผลมากกว่าที่คุณนกให้ลองทำจะดีมากเลยนะคะถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะ สำหรับการทดลองในวันนี้ก็จบลงนะคะพร้อมกับคุณนกก็ต้องไปก่อนเช่นเดียวกันต้องไปหากิจกรรมวิทยาศาสตร์การทดลองต่างๆเนี่ยมาให้เด็กๆลองทำอีกเยอะเลยนะคะเด็กๆติดตามกันนะคะว่าในวันจันทร์หน้าครูนกจะมีการทดลองอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะติดตามกันนะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะตั้งใจทำการทดลองนะแล้วก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำด้วยนะคะ